ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชาวนาคนหนึ่งชื่อวิลเลียมเทล เขาเป็นนักยิงธนูและหน้าไม้ เขายิงได้แม่นมาก วิลเลียมเทลมีลูกชายสามคน ลูกชายคนที่หนึ่งชื่อวอเตอร์ เขาสนใจเรื่องการยิงธนูและหน้าไม้เป็นอย่างมาก เช่นเดียวกันกับพ่อของเขา วันหนึ่ง วอเตอร์นั่งคุยอยู่กับพ่อ พ่อครับพ่อครับ ผมอยากยิงธนูให้เก่งเหมือนพ่อบ้าง พ่อช่วยสอนให้ผมบ้างหน่อยนะครับ วอเตอร์พูด แต่วิลเลียมตอบปฏิเสธลูก
โอ้ยธนูของพ่อมันใหญ่เกินไปอ่ะแต่เอาเถอะเดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่นะเอาให้เหมาะสมกับลูกเลยอ่ะทีเดียวอ่ะ
ชัยโย ที่หมู่บ้านของวิลเลียมเทลปกครองด้วยรัฐบาลของออสเตรีย ข้าหลวงที่มาปกครองนี้เป็นคนดุร้ายและโหดเหี้ยม เขาใช้คนในหมู่บ้านช่วยกันสร้างปราสาทใหญ่ ข้าหลวงใช้แม้กระทั่งเด็กเล็กๆและคนชรา
เฮ้ยเร็วเร็ว
คนในหมู่บ้านจึงพากันเกลียดชังข้าหลวงมาก
เอาเอาดิ
เอาเร็วเข้าเร็วเข้าอย่าอู้เร็วเร็ว
เอาเร็ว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 
โอ้ยเหนื่อยโอ้ยใช้แม้กระทั่งคนแก่โอ้ย
เร็วเร็วเร็วเอาเลยเร็ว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 
ต่อมามีทหารของข้าหลวงเอาหมวกของเขามาวางไว้บนเสาไม้สูงๆ เพื่อให้ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาทำความเคารพ โดยมีทหารจำนวนหนึ่งคอยจับผิดผู้ที่ไม่ทำความเคารพ ดังนั้น คนจึงพากันเลี่ยงไปเดินทางเส้นอื่น จะไม่เดินเส้นทางนี้
เฮ้ย เราสองคนต้องเฝ้าหมวกไว้ให้ดีนะ ถ้าใครผ่านมาแล้วไม่เคารพหมวกเรา เราต้องจับมันไปทำโทษ เข้าใจไหม ครับเข้าใจครับเข้าใจครับ จะดูอะไรครับ
น่ากลัวจัง เราเลี่ยงทางไปเดินเส้นทางอื่นดีกว่า
ทางอื่นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้เกิดขึ้น วิลเลียมเทลกับเพื่อนๆในหมู่บ้านจึงมาประชุมกัน พวกเขาต่างปรึกษาหาวิธีที่จะต่อสู้กับข้าหลวง แต่ก็ไม่มีวิธีไหนใช้ได้เลย
โอ้โหยที่น่าทุกคนมาวันนี้อ่ะก็จะมาหารือโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มาหารือเพราะทุกวันนี้หมู่บ้านของเราอ่ะมีแต่ความทุกข์ยากเรื่องเดือดร้อนเพราะข้าหลวงอ่ะนำอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะบ้างก็โคโยตี้บ้างก็ทหารมั่งเอามากดขี่ข่มเหงของประเทศเราอ่ะเราต้องร่วมมือกันนะเข้าใจไหมอ่ะ
อยู่มาวันหนึ่งขณะที่วิลเลียมเตลกับวอเตอร์ เดินคุยกันอยู่เพลินๆนั้น ไม่ทันได้สังเกตเสาที่มือหมวกของข้าหลวง จึงไม่ได้ทำความเคารพ
เอ้ยพวกเจ้าสองคนน่ะทำไมเดินหนีเฉยเลยอ่ะมานี่ดิมานี่ดิ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อมีอะไรกันเหรอครับ ทำไมวิ่งตามพวกเรามาอย่างนี้อ่ะ
ก็เจ้าไม่เคารพหมวกของท่านข้าหลวง
เหรอ แล้วทำไมเราต้องเคารพสิ่งที่ไม่ควรเคารพด้วยอ่ะหมวกของเจ้าเหมือนนายของเจ้าอ่ะมันมีความหมายอะไรกับพวกเราอ่ะ
บังอาจ เจ้าถูกจับกุมในข้อหาหมิ่นประมาท ของท่านข้าหลวง
จะจับพวกเราไปไหนอ่ะไม่เอานะทหารกักชายแดนอ่ะ
อย่าจับหนูนะ
โอ้ยทหารโหดร้ายมากเลยอ่ะโอ้ย
หุบปากเดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ทหารรังแกประชาชนอ่ะพวกเราต้องตกทุกข์ลำบาก
เงียบเดี๋ยวนี้เงียบไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยเงียบก็เงียบวะ
เงียบ
สู
เมื่อข้าหลวงเห็นวิลเลียมเตล ก็พูดขึ้นอย่างเย้ยหยันว่า
อ๋อเจ้านี่หรือชื่อวิลเลียมน่ะ ได้ยินมาว่าฝีมือในการยิงธนูของเจ้าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยเหรอ ได้ยินมาว่ายิงทีไรไม่เคยพลาดเลยนี่งั้นลองยิงแอปเปิลลูกนี้ข้าดูหน่อยสิว่ามันจะแม่นสมคำล่ำลือที่เขาพูดมาหรือเปล่ากัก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 
หลังจากนั้น ข้าหลวงก็เอาแอปเปิลมาวางไว้บนศีรษะของวอเตอร์ แล้วสั่งให้วิลเลียมเตลยิง
ไหนเจ้าลองยิงมาสิว่าเจ้าจะกล้าพอหรือเปล่า
แต่วิลเลียมเตลกลับปฏิเสธเพราะกลัวว่าวอเตอร์จะได้รับอันตราย
โอ้ยผมไม่กล้าหรอกครับว่า เพราะนั่นเป็นลูกของผมอ่ะยังไงผมก็ไม่ยิงอ่ะโอ้ย
ข้าหลวงกล่าวอีกว่า
ถ้าเจ้าไม่ยิงนะ เจ้ากับลูกเจ้าจะถูกประหารชีวิตบัดเดี๋ยวนี้แต่ถ้าฮ่าฮ่าเจ้ายิงข้าจะปล่อยเจ้าทั้งสองเป็นอิสระด้วยทันที
วิลเลียมเตลจึงหยิบลูกธนูขึ้นมาสองดอก ดอกหนึ่งเสียบไว้ที่เอว อีกดอกหนึ่งใส่ลงในหน้าไม้ วิลเลียมเตลได้พูดขึ้นว่า
อ้าวเฮ้ย ถ้าลูกธนูดอกนี้ยิงไปพลาดลูกชายผมเลยก็ อีกดอกหนึ่งผมก็จะใช้ยิงท่านด้วยทันทีอ้าวเฮ้ย
วิลเลียมเตลก็เล็งหน้าไม้ ลูกธนูปักแน่นอยู่ที่ลูกแอปเปิลพอดี ข้าหลวงเห็นดังนั้นจึงคิดอยู่ในใจว่า ถ้าวิลเลียมเตลยังมีชีวิตอยู่เขาคงนอนตาไม่หลับแน่ เพราะกลัวว่าวิลเลียมเตลจะมาฆ่า จึงสั่งให้ทหารจับวิลเลียมเตล แล้วเอาไปลงเรือแล้วสั่งให้ออกเรือทันที
เฮ้ยทหาร จับไอ้วิลเลียมบัดเดี๋ยวนี้ จับมันมาให้ข้า เพราะเจ้านี่มันเป็นตัวอันตราย พอมาอยู่ในเมืองนี้ต่อไปนะ ข้าคงจะนอนตายตาไม่หลับเอามันไปลงเรือแล้วปล่อยมันไปซะไปที่ไหนก็ไปเกาะฮ่องกงก็ไป เกาะซิดนีย์ก็ไป เกาะภูเก็ตก็ไป อ่าไปเลยจำไป
หลังจากที่ข้าหลวงจับตัววิลเลียมเตลขึ้นเรือและออกทะเล ครู่ใหญ่ต่อมาก็เกิดพายุขึ้น เรือโคลงเคลงแทบจะคว่ำ ข้าหลวงจึงสั่งให้ทหารแก้มัดวิลเลียมเตล เพื่อให้เขาถือท้ายเรือ แต่วิลเลียมเตลกลับได้โอกาสเหมาะสม จึงนำเรือเข้าฝั่งแล้วหลบหนีอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยจะควบแล้ว
ไอ้เรือจะคว่ำแล้วเฮ้ยจับเรือไว้จับหางเสือไว้เฮ้ยเฮ้ย
สามเต็มตัวสองสองสองสามเต็มตัว
เฮ้ยเฮ้ย วิลเลียมเตลรีบลัดเลาะไปยังถนนสายหนึ่งบนภูเขา ซึ่งเขามั่นใจว่า ข้าหลวงจะต้องเดินผ่านมายังเส้นทางนี้แน่นอน
โอ้ย เราต้องมาให้ทันก่อนข้าหลวงที่จะมาถึงเออเราจะมาซุ่มยิงข้าหลวง คราวนี้มาได้แล้วคงไม่มีใครตามเรามาได้หรอกโอ้ย
ไม่นานนักข้าหลวงก็เดินทางผ่านมาเส้นทางนี้ วิลเลียมเตลซึ่งดักซุ่มอยู่ระหว่างทางพอดี เขาคิดว่าข้าหลวงเป็นคนโหดร้ายไม่มีสัจจะจึงสมควรตาย คิดได้ดังนั้นเขาก็ใช้ลูกธนูที่เสียบอยู่ที่เอว มาใส่ยังหน้าไม้เพื่อจะยิงข้าหลวง
หากข้าหลวงมาแล้วโอ้ยเราซุ่มอยู่ตรงนี้คงไม่มีใครเห็นเรา ข้าหลวงใจลอยข้าหลวงใจดำดอกนี้สำหรับหมู่บ้านของเราเฮ้ย เฮ้ย
ลูกธนูปักไปยังอกของข้าหลวง ตกลงหลังม้าตายทันที พวกทหารเห็นดังนั้นก็ตกใจพากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง
ช่วยด้วยเราโดนซุ่มยิงเราโดนซุ่มโจมตี
หลังจากนั้นวิลเลียมเตลก็ได้เดินทางกลับหมู่บ้าน เพื่อนบ้านต่างพากันสรรเสริญวิลเลียมเตลนับแต่นั้นมา คนในหมู่บ้านก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดมา
ชัยโยชัยโยเอ้ยเรามีความสุขแล้ว
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบบอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกัน